อย่ามาอิจฉาคนแก่
พวกเราสองคนก็จะเป็นสองคนที่ถูกลืม
โอ้ย
นะ
ขออนุญาตสับงานวันนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ
อ่ะ พร้อมไหมครับเด็กๆกล้องพร้อมไหม อ่ะวันนี้พวกเรา tag team กันมาร่วมงานนี้เป็นยังไงกันบ้างครับเริ่ม น้องพีมก็ได้ครับ
งานวันนี้เหรอคะ ก็ดีค่ะ รู้สึกว่ามางานวันนี้แล้วสัมผัสได้ถึงความที่เราเริ่มแบบเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งเทศกาลอะค่ะแบบด้วยแบบ modern tone แบบสีแดง แล้วก็เริ่มแบบมี gift มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มรู้สึกว่าเออนี่แหละช่วงเทศกาล
มันใกล้จะเข้าสู่เฉลิมฉลองแล้ว tag team เป่รี้ยวมาด้วยเลยเพื่อนสนิทด้วยเป็นไงบ้างครับ
ใช ใช่
ใช่ค่ะ <laughs> ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มางานนี้นะคะ เพราะว่าก็ได้เจอศิลปินแล้วก็นักแสดงหลายๆท่านด้วยค่ะ ก็ที่มางานวันนี้ก็แล้วส่วนตัวก็เป็นคนที่ใช้ Armani อยู่แล้วด้วย ก็ดีใจที่ได้รับเชิญมางานนี้ค่ะ
ครับหนุ่มหล่อทั้งสองคนเอาเริ่มที่น้องบูครับเป็นไงบ้าง
ครับผมก็วันนี้ก็ดีใจมากๆครับ แล้วเมื่อกี้เพิ่งฉีดน้ำหอมไปก็รู้สึกว่าหอมมากๆสำหรับใครช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลเหมือนกัน ก็สามารถมาช้อปปิ้งน้ำหอมได้ที่ Armani ที่นี่เลยครับ
มันหอมขนาดไหนครับสำหรับเรา
หอมแบบว่า
หนูยืนอยู่ขางๆตรงนี้หนูสามารถรับรองได้ค่ะว่าหอ
สดชื่นเลย้ครับ
ลองลอง
มมาก
เอ่อ
หน่อย
อยู่ตรงนี้ก็สัมผัสได้ค่ะ
เรียกพี่บอกว่าพี่สัมผัสได้
ได้กลิ่น
ว่าหอมมากหอม
หอมไหมครับ
เอ้ย
หอม
เอาน้องนนท์
หอมจริงหอมจริง
ครับก็จะทดลองกลิ่นไปเรื่อยๆเลยครับกลิ่นไหนที่เรารู้สึกว่าเออมันไม่ฉุนจมูกเราจนเกินไปเราก็จะชอบกลิ่นนั้นมากๆครับอย่างที่ตัวที่ผมฉีดประจำก็ Acqua di Gio
มันเสริมเสน่ห์เสริมความมั่นใจให้กับเราขนาดไหนครับเวลาจะไปทำงานหรือไปออกงานอะไรต่างๆอย่างเงี้ย
ผมชอบมากๆครับเพราะว่ามันพอกลิ่นมันไม่ฉุนมากเนาะผมรู้สึกว่ามันใช้ได้ทุกโอกาสทุกวันจริงๆครับ
อันนี้มันเหมือนเป็นการรวมแบบสิ่งที่มันดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยสำหรับช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ใช่ ให้ฝากถึงงานนี้หน่อยฝากกับแฟนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับ
ค่ะก็ยังไงฝากด้วยนะคะกับ Armani Gift House ก็สามารถมาเยี่ยมชมมาดูสินค้ามาลองทดลองฉีดน้ำหอมได้ ซึ่งก็มีน้ำหอมรุ่นใหม่ๆเปิดตัวด้วยค่ะ แล้วก็รวมถึงรองพื้นลิปสติกก็คือดีหมดเลยค่ะ
เนาะ รวมหมดเลย
อืม
ใช่ ถ้าใครที่กำลังแบบมองหาของขวัญให้กับตัวเองสำหรับปีใหม่หรือว่าหาซื้อของขวัญให้กับคนอื่นๆอะ คือมีทุกอย่างให้เลือกเลยค่ะแล้วก็รับรองว่าทุกคนจะต้อง happy
ครับตัวนนท์สักหน่อยไหมหนุ่มๆฟักหนุ่มๆหน่อยสาวๆฝากแล้วใคร
ครับก็
สองคน
งาน The Armani Gift House นะครับก็เป็นงานที่รวบรวมของต่างๆที่สำหรับดูแลตัวเองเนาะเพราะงั้นผมเชื่อว่าถ้าใครที่กำลังหาของขวัญที่มีคุณภาพและในโอกาสพิเศษเนี่ยผมรู้สึกว่า Armani The Gift House เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นที่ที่ตอบโจทย์มากๆนะครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
โอเคครับเรียบร้อยครับ
ค่ะเดี๋ยว insert ได้เลยนะคะ
ซีรีส์ของกลิ่นความรักใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ EP 12 แล้วครับ EP สุดท้ายก็จะจบแล้วนะครับ ก็หวังว่า จะได้เจอทุกคนที่โรงหนังนะครับ หรือถ้าไม่มีโอกาสได้เจอก็ฝากติดตามทางบ้านด้วยนะครับ
ลุ้นไหม
รู้สึกใจหายไหมคะมันจะจบแล้วมันมาวันหนึ่งมันจะจบแล้ว
ก็ใจหายเหมือนกันครับ เพราะว่าอยู่กับเรามา 12 วีคแล้วก็ถ่ายกันมาเป็นปีครับ แต่สุดท้ายก็ดีใจครับ ที่มันเดินทางมาถึงจุดที่ตัวละครเรา ได้มาถึงจุดที่ happy แล้ว
spoil ได้ไหมคะว่า EP สุดท้ายแฟนๆจะได้เห็นอะไรบ้าง
โอ้เดี๋ยวไปดูที่ตอนดีกว่าครับผมยังไม่อยาก spoil ครับผม
เราติดตามกันเนาะ
ได้ค่ะฝาก
ครับผม
insert หน่อยนะคะ สี่คนคะกล้องนี้นะ พี่นนท์คุณคะก็เด็ก ขอบคุณครับ
สี่ท่านขอกล้องนี้หน่อยครับกล้องนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ